สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Future Channel ครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเราจะมาติดตามความคืบหน้าของโครงการ EEC นะครับโดยทาง EEC ได้มีการประชุมเพื่อผลักดันการประยุกต์ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสร้างต้นแบบระบบขนส่งสาธารณะนำร่องพื้นที่ที่เทศบาลระยอง แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะไปฟังบทสัมภาษณ์ของดรชิตเหล่าวัฒนาที่ปรึกษาพิเศษด้านการพัฒนาการศึกษาบุคลากรและเทคโนโลยีสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับให้ทัศนะเกี่ยวกับการสร้างไทยให้เป็นศูนย์กลางของเอเชียนะครับด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายละเอียดต่างๆสามารถติดตามได้ทาง r f u t u r e Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกนะครับ EEC ประชุม kick off ผลักดันประยุกต์การใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสร้างต้นแบบระบบขนส่งสาธารณะนำรองพื้นที่ที่เทศบาลระยองเป็นรายงานข่าวจากเพจโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตอนออกนะครับ เมื่อวันที่3มีนาคม2564ดรลักษมณ์อัฏถาชีพรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกร่วมประชุมเพื่อดำเนินการโครงการ Excel relating the adoption and lifecycle solution to electric mobility in Thailand ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมโลกนะครับโดยมีมิสเตอร์สเตนแฮนเซนผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคองค์การพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UNIDO ประจำประเทศไทยเข้าร่วมการประชุม สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่าง EEC UNIDO สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชและองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะครับ เพื่อร่วมกันพัฒนาและผลักดันการประยุกต์ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในระบบขนส่งสาธารณะและสร้างต้นแบบการจัดการยานยนต์ไฟฟ้าตลอดห่วงโซ่ในประเทศไทยโดยมีพื้นที่เทศบาลจังหวัดระยองเป็นพื้นที่นำร่องและได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงพลังงานและกระทรวงอุตสาหกรรม ผลของการดําเนินงานโครงการดังกล่าวนะครับนอกจากจะช่วยสนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคการขนส่งการผลักดันและการพัฒนาเชิงนโยบายและมาตรการสนับสนุนนวัตกรรมเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้ายังเป็นการสร้างความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาทั้งในและต่างประเทศและพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งจะเป็นการผลักดันเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับและเศรษฐกิจสีเขียวในพื้นที่ EEC สำหรับเรื่องราวต่อไปนะครับจะเป็นบทสัมภาษณ์นะครับของรองศาสตราจารย์ดรชิดเหล่าว,วัฒนาที่ปรึกษาพิเศษด้านการพัฒนาการศึกษาบุคลากรและเทคโนโลยีสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ eec นะครับโดยรองศาสตราจารย์ด h รชิดนะครับได้กล่าวถึงการสร้างไทยให้เป็นศูนย์กลางแห่งเอเชียทางด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ทาร์ตรชิได้กล่าวว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ประเทศไทยแล้วนั้นเป็นแชมเปี้ยนการผลิตรถยนต์ฟอสซิลในภูมิภาคเอเชียมานานปีต้องตั้งหลักให้ดีจึงจะรักษาฐานที่มั่นได้และพัฒนาต่อเนื่องจนสามารถก้าวเป็นศูนย์กลางแห่งเอเชียด้านการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าได้ ไทยเราต้องเร่งศึกษาและพัฒนากำลังคนที่เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์เทคโนโลยีใหม่ๆอาทิเช่นเทคโนโลยี 5G การวิเคราะห์ข้อมูลระบบอัตโนมัติและเทคโนโลยีคลาวให้ดียิ่งขึ้นซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้สูงขึ้นจนเป็นอุตสาหกรรม4.0จนสามารถแข่งขันกับระดับสากลได้ สำหรับการดำเนินงานของ EEC ในปี2,564นี้จากมุ่งเน้นการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ที่รวมถึงต่อยอดอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยหลังจากที่ช่วงแรก EEC ได้ดำเนินการเรื่องโครงสร้างพื้นฐานจนสำเร็จผลตามแผนคาดว่าปีนี้จะมียอดลงทุนในอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัยถึง3แสล้านบาททางดรชีตยังได้กล่าวเสริมอีกนะครับว่า วันนี้ภาคอุตสาหกรรมจะไม่ได้แข่งขันกันที่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวอีกแล้วแต่จะต้องมุ่งเน้นด้านการทำดิจิทัลแพลตฟอร์มและบุคลากรที่มีความสามารถในซัพพลายเชนจนสามารถสร้างความได้เปรียบระยะยาวภาครัฐและเอกชนซึ่งต้องปรับตัวไปตามยุคสมัยให้ทันตอนนี้แนวโน้มยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV กำลังมาแรงมาก ผู้นำเทคโนโลยีด้านนี้กำลังเล็งสร้าง EV City ในพื้นที่ EEC จากการที่แทรามีระบบซัพพลายเชนที่เข้มแข็งและระบบโลจิสติกสที่ดีที่สุดในกลุ่มประเทศ CLMV ภายในช่วงระยะเวลา1-2ปีนี้อุตสาหการรมผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าใน EEC จะเติบโตขึ้นถึงการผลิตระดับ10กิกะวัตต์ สำหรับแบตเตอรี่ถือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของยานยนต์ไฟฟ้าคิดเป็น30-40%ของต้นทุนรถ EV เลยทีเดียวถึงแม้ว่าลิเธียมไอออนเป็นเทคโนโลยีแบตหลักของยานยนต์ไฟฟ้า e e c ก็ยังให้การสนับสนุนวิจัยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ทางเลือกนะครับด้าน Energy Storage System สำหรับโซล่าหรือว่าพลังงานลมและ EV Char g i n g Station อีกด้วยทางดรชิดได้กล่าวทิ้งท้าย เราจะมาปิดท้ายกันด้วยข่าวดีๆอีกข่าวหนึ่งนะครับโดยสถาบันวิจัยปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยปล่อยชุดข้อมูลตรวจจับความรู้สึกจากเสียงภาษาไทยเป็นชุดแรกโดยวันที่3มีนาคม2564ที่ผ่านมานะครับทางสถาบันวิจัยปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยเปิดตัว ชุดข้อมูลจำแนกอารมณ์จากเสียงพูดภาษาไทยนะครับหลังจากใช้เวลาพัฒนา2ปีภายใต้ความร่วมมือของคณะวิศวกรรมาศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และคณะอักษร,รษษาศาสตร์ภาควิชา,า,ชาศิลปะการล,ละครจุลาลงกรณมหาวิทยาลัยโดยได้รับการสนับสนุนโดยบริษัท Advanced Info Service จำกัดซึ่งชุดข้อมูลจำแนกอารมณ์จากเสียงพูดภาษาไทยนะครับประกอบไปด้วย5อารมณ์ได้แก่โกรธเศร้า สุขหงุดหงิดปกติซึ่งนักแสดง200คนนะครับเป็นชาย87คนและหญิง113คนจำนวน36ชั่วโมงซึ่งปัจจุบันนะครับมีชุดข้อมูลจำแนกอารมณ์จากเสียงพูดในภาษาต่างๆอยู่ค่อนข้างจำกัดไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเยอรมันอิตาเลียนและภาษาอื่นๆ แต่สำหรับข้อมูลภาษาไทยยังไม่มีงานวิจัยที่พัฒนาชุดข้อมูลเหล่านี้ขึ้นมาซึ่งชุดข้อมูลนี้จึงเป็นชุดข้อมูลแรกที่วิจัยในภาษาไทยซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับถือเป็นชุดข้อมูลจําแนกอารมณ์จากเสียงพูดภาษาไทยที่ใหญ่ที่สุด ณปัจจุบันมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการพัฒนาโมเดลการรู้จำอารมณ์เสียงจากเสียงพูดและเพื่อนำโมเดลไปประยุกต์ใช้ในอุปกรณ์หรือแอปพลิเคชันต่างๆครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง a p พ Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทางอัลฟีเจอร์ในคลิปต่อๆไปขอพระคุณมากครับ